และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ ต้านอนุมูลอิสระ ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร มีอะโชเรล่าเชอร์รี่ โกจิเบอร์รี่ บิวเบอร์รี่ ไลโคปีน ลูทีน แอลคาร์นิทีน ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นอย่าง smooth ผิวพรรณดีขึ้นอย่างเป็นลำดับ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ แอดไลน์ แอด Petssy Coffee หรือในเพจ Facebook Petssy Coffee Petssy Coffee you never drink alone Cheers สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะโอ้โห จัดแบบเป็นเมนูลุงคริสขอมานะคะ แต่ลุงคริสเขาก็กินของเขาไปแล้วนะคะ ก็แกงเผ็ดน่องไก่นะคะ จัดให้ลุงค่ะลุงก็กินไปก่อนหน้าป้าเพชซี่แล้วค่ะพอดีป้าเพชซี่ทำงานอยู่ค่ะ ก็นี่นะคะก็เมื่อวานนี้เนาะที่ใครได้ดูคลิปไปนะคะนี่ค่ะ เรามีโปรโมชั่นสามกล่องนะคะ ตอนนี้กาแฟเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่เอ่อ ได้อะไรบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะนี่นะคะ เอาลิงก์ไว้ข้างบนนี้นะคะแฟนทางบ้านเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็ท้ายวิดีโอนะคะ แฟนทางบ้านถ้าสนใจก็คลิกเข้าไปดูได้นะคะ รายละเอียดของโปรโมชั่นของเรานะคะแล้วมีโปรอื่นด้วยนะคะ ถ้าแฟนทางบ้านสนใจก็เข้าไปที่แอดไลน์นะสอบถามได้เลยนะคะ แอดไลน์ตรงนี้นะคะ แอดไลน์ Petssy Coffee นะคะ แอดเข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้นะคะ ที่ใต้วิดีโอนะคะ แล้วก็ first comment นะคะ ก็เข้าไปกดเข้าไป direct เข้าไปได้เลยนะคะ ในในไลน์ของ Petssy Coffee นะคะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มากินไปด้วยกันเลยนะคะ ก็มาเลยค่ะ ลุยเลยจวดจวดค่ะ ก็ตอนแรกค่ะอยากกินซุปหน่อไม้ค่ะ แต่เมนูนี้ลุงคริสขอให้ป้าเพชซี่ทำให้ อยากกินซุปหน่อไม้มาก คุยมาหลายวันแล้วค่ะว่าอยากกินก็ยังไม่ได้ ทำสักทีนะคะ อาจจะพรุ่งนี้นะคะ ไปดูก่อน แล้วก็ข้าวจี่ก็ยังไม่ได้จี่เลยค่ะ ยุ่งแต่กับไอ้วีซ่าลุงเพิ่งจะเสร็จค่ะ มันเป็นวีซ่าประจำปีค่ะ มันก็เลยยุ่งยุ่งนิดนึง กว่าจะ อ่าเสร็จเอานี้กินคนเดียวนะ ก็โอ้โหข้าว ติดช้อนเลยนะ คนเดียวก็ลุยได้เต็มตามอัธยาศัยเลยค่ะป้าเพชซี่ตอนนี้ ก็ มันยุ่งค่ะ เข้าเมืองเกือบทุกวันเลย ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ทีนี้ก็รอรอเขา แจ้งมาอีกทีค่ะ อืม ใส่ลูกโดดด้วย มีพริกน้ำปลาด้วยค่ะแฟนทางบ้าน วันนี้ใครถูกหวยมั่งหนอ เดี๋ยวมองก็ลุ้นอยู่ มันเป็นแกงเผ็ดแบบกล่องอะค่ะ เดี๋ยววิดีโอทำป้าเพชรจะลงให้ดูพรุ่งนี้นะคะ มันก็เลยทำง่ายค่ะ แบบง่ายสะดวกดีด้วยค่ะ รับออเดอร์ค่ะ ก็เลยกิน ลุงก็เลยรอไม่ไหวกินก่อน อร่อย ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะคะ ถ้าไม่นัวก็ใส่แค่น้ำปลาเพิ่ม มันเป็นกล่องแบบสำเร็จนะคะ ลุงก็ซื้อมาก็อยากกิน ป้าเพชรจะติดกินกินข้าวมากกว่ากินกับ เพราะว่า บางทีแฟนทางบ้านบอกอุ้ยทำไมแบบกับไม่ค่อยนั่นเพราะมันมันติดกินข้าวคือตั้งแต่ตอนเด็กอะค่ะ เราไม่ค่อยมีเอ่อ อาหารมากบางทีประตูปลาทูตัวเดียวกินกันสี่คนนะ กินกันแบบสามมื้อ และสี่ห้าคนนะคะคือจิ้ม ต้องเอาข้าวเหนียวจิ้มจิ้มโดนเนื้อเยี่ยมองก็เอามือเอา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 ตีมือค่ะไม่ได้ มันเลยติดกินกับไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่จะเน้นข้าวแม่ป้าเหมือนกัน จะเน้นกินข้าวเยอะ เน้นแป้งเยอะ เพราะมันทำให้อิ่ม ทีนี้กับมัน บางทีเราเห็นคนอื่นที่เขากินโชว์เขาก็จะกินกับเยอะมากนะครับทีนี้อย่างเรามันมันมันเคยชินก็พยายามจะกินกับเยอะกว่าข้าวเพราะว่าไปซี่เน้นข้าวจริงๆนะคะ นัวดีมากเลยนะคะ ป้าเพชรซี่นี่ไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะคะ พริกแกง <coughs> สามกล่องค่ะ เติมน้ำหน่อยเพราะว่า คือ ไม่งั้นมันเป็นน่องไก่ค่ะ แต่ถ้าแฟนทางบ้านเป็นไก่ชิ้นก็จะได้ไม่ก็ไม่ต้องเติมน้ำก็ได้ ป้าเพชรซี่มันเป็นน่องไก่มันจะสุกยากเราต้องเติมน้ำทีนี้พอน้ำมันมันเริ่มเคี่ยวลงเคี่ยวลงมันก็คือชิมดูเฮ้ยรสชาติพอดีเลย ไม่ใส่น้ำปลาไม่อะไรเลยนะคะ พอดีเลยใส่แต่ผัก รู้แหล่งซื้อแล้วค่ะ ถ้าใครอยู่อุบลนะ ห้างสุนีค่ะ เหมือนเขามีส่วนของเขา แอบ แอบเผ็ดเหมือนกันนะคะเนี่ย เผ็ดลูกโดดค่ะ เหงื่อแตกเลย บวกกับอากาศร้อนๆด้วยค่ะ แต่อร่อยค่ะ อร่อยดีค่ะแฟนทางบ้าน น่องใหญ่ๆเลยอะ ตุ๋นให้มันแบบ ป้าเพรชชี่ใส่น้ำไปอ่ะ สุกดีอ่ะ นก นกเยอะๆค่ะ วันนี้ไม่มีลมอ่ะ เมื่อวานมีอยู่นิดนึง พอมีก็มีแรง ผ้าเพอนี่ปลิวหมดเลยค่ะ พอไม่มีก็ไม่มี เฮ้ยร้อนจริง ลมไม่มีเลย ค่ะ คลิปนี้นะคะ ป้าเพชรซี่ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ นี่นะคะ Petssy Coffee นะคะ ตอนนี้กาแฟของเรามาแล้วนะคะ มีหลากหลายโปรมากเลยนะคะ แฟนทางบ้านก็เข้าไปสอบถามได้ที่ add ไลน์นะคะ Petssy Coffee นะคะ มีหลายโปรให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย